ตั้มือมาบอได้มันกรงแล้วเนี่ยผีนองเอ้ยนี่ดิมันอ่องบ่ล่ะมักทั่วยังนี่ฮะเอ้ยเย็บมักทั่วเพนล้วในตลาดนล้วมักทั่วในถุงเดียบมักทั่วตั้งมักทั่วตั้งบ่กหน่วยลายตั้งเหมือนเรื่องมักทั่วนอนหน่อยลายเลยหน่อยลายโอ้สบายดีป้าลุงก็หลกดีโดยสบายดีว่าบุตหินได้เอื้อยนี่ฮะเคี้ยวึมอยู่เนาะฮะกระปุกกะโดยแม่เบิ ฮะปลูกระกับพ่นห้ำเลยปลูกแระพ่นห้ำเสร็จเลยด้วโอ้ลูกกล้วยก็เกิดเลยเนาะคักคักพี่น้องเอ้ยคือซิเมนต์มาทั่วตั้งเลยใช่เนาะโดยวันนี้ฮันคุดคุ้มสิปลูกยังอีกอันนี้ฮะเอ้ยสิปลูก์ักถั่วแล้วอันนี้ก็นักถั่วโดยอโอ้ป้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งดินนี่นะเบิ่งเนี่ยังเหลืออยู่ช่องนึงลสิปลูกให้มันมดซะอ่อนเนี่ยเนาะออนดินงามพี่น้องเอ้ย บัอยากใส่พุ่นนั่นแหละปลูกบัอยากใส่พุ่นได้เอ้อยเฮาเฮาอยู่ตะกี้หันปลูกเลยว่านไปเลยงาํยงาฮาวมีแล้วเนาะข่าวดีมาบอกข่าวดีได้เมื่อนี่เนาะเอาพี่น้องเอ้ยคนขยันนี่ต้องได้รับข่าวดีเนาะปะานางเนาะเอ้พี่น้องเลยได้สีมอบข่าวดีให้เอ้ยซาก่อนโดยเอาฮอซีมอบม โดยนั่งตกได้เนาะเตียงแห้ง <laughs> <c ười> คุยลงเลงี <c ười> ยงลงเร่งลงเลง,ลง,เลงอยู่เตียงอ <c ười> เอานอนพี่น้อง,นองเนาะกับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนได้พี่น้องเดอ้อเนาะสุหองสุบอล มาพบมาพ่อกับเบวพามีอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพบพ่อกันมื้อน,นี้นาอพี่น้องเนาะก็ยังอยู่เฮือนเอื้อซาคือเก่านะพี่น้องเนาะโดยพบพ่อกันาบวพาพมีเข้ามาหาเอาื้อซามื้อนี้พี่น้องเอ้ยถือว่ามีข่าวดีนาะพี่น้องเนาะมาเหมาะไปทางครอบครัวของเอื้อสาหรือว่าครอบครัวน้องกันญาพี่น้องเอ้ยโดยมีทางสาวดาวันสิงคอนนาะพี่น้องนเนาะเพิ่นอยู่บ้าน หนาล้อมพี่น้องไอ้เมืองไซเส็านะครหลวงเวียงจันทร์ผู้ละพี่น้องไอ้เพิ่นได้ฝากเงินมาจำนวนหกแสนพี่น้องไอ้เนาะล้วก็เพื่นใหา,า้ํามันบ่าวพมีหนึ่งแสนกีบจังไดก็ขอบบุญขอบคุณทางทางสาวดาวันสิงคอนหลายๆเด้อเนาะขอให้บุญคำนำสู่เจ้าพบ้พอแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะขอให้เจ้าร่าเจ้ารวย อยู่ดีมีแหงเห็ดอันใดก็ขอให้เจ้าขืนเจ้าเกินขอให้ธรรมาคาคายอันใดก็ขอให้เจริญลุ่งเรืองกลัวเก่าเนาะเพิ่นฝากเงินมาให้เอื้อสาจำนวนหกแสนพี่น้องเอ้ยที่แรกเพิ่นว่าอีกสามแสนหันให้บ่าวพมีไปซื้อเนื้ออยู่เนื้อกินเนาะแต่ว่าตอนนี้เพิ่นเนื้ออยู่เนื้อกินเพิ่นกับพ่อมีอยู่พี่น้องเอ้ยบ่าวพมีกะสีเอาเงินสดไว้ให้เราเลยพอได้เราไปตืมพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเอื้อสาเพิ่น อยากซื้อแบ้เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เราอยากเลี้ยงแบ้แม่งยังพี่น้องหลายๆนี่เนาะอยากซื้อแบ้มาเลี้ยงอะไรพี่น้องเลยถ้าว่ามันเรือบ่าวพมีก็จะให้เพิ่นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พี่น้องเลยเทียงว่าเขาจะมาอยู่โบเมนที่ทางเขาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันมันเหมาะสมแหละพี่น้องเลยอะ้รก็ปลูกพักสวนคัวพี่น้องเลยคนแบบนี้หรือว่าครอบครัวแบบนี้บ่าวพมีนี่ยอมสนับสนุนนาะพี่น้องเนาะสนับสนุนแบบใดก็คือ อยอมเป็นกระบอกเสียงให้แม่ป้าพ่อลุงหรือว่าหายทายพี่น้องเอ้ถึงว่าสิค็ดดังหรือว่าบ่ดังสิมีคนเบิงหรือบ่มีบ่าวพมีเข้ามาเพราะยังพี่น้องเอ้พะว่าบ่าวพมีอีตนและบ่าวพมีสงสารเนาะอ่าซอยละเพิ่นหู้จักต่อยอดพี่น้องคือเงินบ่าวพมีมามอบให้เถื่อแสนทรงแสนผู้ใหญ่มอบสีหาแสนเหม่นเอื้อยเพิ่อนอ่าเก็บไว้พี่น้องเอ้เก็บไว้แบบใดเก็บไว้ใส่ใจอันใดที่ประจําเป็นเนะพี่น้องเนาะ คือ,อยังเซนซื้อแบ่ซื้ออีหยังมาเลี้ยงบาพมีเฮ็ดดีพี่น้องเอ้เพื่อแบ่อนา,าคตมันก็ออกลูกแล้วก็เฮ็ดขอกเฮ็ดยังไหวแล้วก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูกพักสวนคั่วพี่น้องเอ้บาพมีมักแบบซี่เนาะดีกว่าเฮาสิไปซอยผู้ที่กินเหล่าสูบยาพี่น้องเอ้ผู้ทีอันนั้นเนาะเฮากะซอยคนแบบซี่แหละพี่น้องเอ้ถึงว่าจะเฮ็ดบ่ดังเลยบ่มีคนเบ่งหงไรก็ฝากกะบะพมีก็เฮ็ดดีสุดและแหละพี่น้องเอ้ ถ้าวายากให้ดีกว่านี่ก็คือพี่น้องเบิ่งคลิปให้แล้วก็กดแชรแซออกพี่น้องเอ้ยเื่อจะมีะผู้เบิ่งหลายๆแล้วก็ได้เข้ามาสุดซอยเพื่อนนาะพี่น้องเนาะผพ้าะ่พี่น้องก็ทำมาหลา่ทานพี่น้องเอ้ยเพื่อนยูไสบ่วพมีไอ้ส่วนหลยเ,เ,นนเพิ่นเฮ็ดน้้ำเพดพี่น้องเอ้ยเพดบ่วพมีลงเลวก็อันนั้นเนาะ,ะเพื่อนยู่ใกล้กับรงเรียนมคอใหม่เด้อพี่น้องเด้อเนาะมหาวิทยายลัยสวรรณเขตมคอใหม่ทางตัดใหม่ไปบ้านธาตุอิงห้างพี่น้องเอ้ย กสิมีบอลพืชนเ็ดทานทั้งนานแหละเนาะห่างจากมอคอคไม่กับโปไกพี่น้องเอ้ยโดยกขาเข้ามาจากลักเปดหรือว่าเข้ามาจากเซโนพี่น้องเอ้ยกระแวยเขาทั้งเขียนมอคอคไม่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะโดยพระสันนอเดียวเขาไปหาครอบครัวของอ่าด้วยสาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเท่าท้ายคลิปเขาจังสีมอบอข่าวดีให้เพื่อนพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมาพี่น้องเนาะปลาแมงเอีย,ง,ยงขึ้นหลายแถวพี่น้องเอ้ย ทานไงกุ้มกุ้มพี่น้องเอ้ยหากะมาสี่ห้ามือเนาะยังบ่ฮอดทิดจำได้พี่น้องเอ้ยเรามาอยู่นี่ยังบ่ฮอดโบฮอดทิดกลัวซ้บบ่มนะบ่ฮอดซ้ำเนาะก็ได้ปลูกพักปลูกหญ้าพี่น้องได้เห็ดทานเตาหนึ่งแล้วแถมอันทางไปนี่เลยสีเห็ดให้พี่น้องเอ้ยแถวนี้พผลว่าสีเห็ดให้หรือว่าเห็ดปลูกพักก็ได้พี่น้องเอ้ยอันใดที่ว่ากินได้เราว่าถ้าว่าขายได้ก็สีแบ่งขายน้ำ และพ่พ่อกันกับพี่เล่พี่น้องเลยมาหาผลคือเกลาเนาะเย็ยนจ้อยจ่อยพี่น้องเลยอยู่พีกันได้บรรยากาศดีดีเนาะนี่แหละเพื่อนชันของบาพามีตะกี้พี่น้องเลยผู้ใหญ่สดซอยคือการได้บาพามีกับจังมีจุดยืนหอนเบอร์นี่พี่น้องเลยผลซอยมาแล้วเขาก็ซอยต้ออีกบาทน,นี่ก็ไดโอสบายดีเด้อเด้อโดย ยังใครเดี๋ยวห่มต้นกล้วยเนาะวิห่มต้นกล้วยเนี่ยพอแห้งพี่น้องเลยว่าอันมีห่มต้นกล้วยต้นอ้อยสบายดีลูกเิล่ะคือขึ้นซูงแทนนะฮะแม่งยังขึ้นลายเถิอสาจะไม่กินอาหารเนาะโอกล้วยนี่งามแท่นนี่เนาะนี่ตัวตึงๆพี่น้องเลย เหยียบมกถั่วขอเด้อมันออกเอามกถัว่วบ่อสะเอื้อยโอ้ปลูกแล้วบ่ซอใช่ไหมะปลูกแล้วได้ป่องบ่ล่ะโอ้ขอโทษหลายๆบ่เห็นมเมาแต่เบิ่งปลูกมือม้อใด้ไวๆๆ้ว่าเถอะนี่ฮะปลูกแต่มื้อมาบ่ได้ม<อ>ันป่องแล้วเนอ๋อพี่น้องเอ้ยนี่ดิมันออกบ่ลยมะทั่ว,วยังนี่ฮะเอื้อยยับมกถั่วแั้วในตลาดนล้วมะทั่วในถุงเดียวงักถั่วตั้งมกถั่วตั้งบ่มันได้ลายมันเริ่มมะทั่วนอน น้อยละลายเลยน้อยละลาย,ลายโอ๋สบ,บายดีปลาล้าลุ่มก่อนลูกโดยสบ,บายดีป้าบุตรเห็นได้เอื้อยนี่ค่ะเคีย้ยวทึมอยู่เนาะหากระปุกกะโดยแม่นกดฮะปูแล้วก็พ่นห้ำเลยปูแล้วพ่นห้ำใส่เลยโดยโอ้ลูกกล้วยก็เกิดเลยเนาะคักคักพี่น้องเอ้ยคือสิแม่นตักาทั่วตั้งน้อยซาเนาะโดยวันนี้ฮันคุดคุ้มสิปลูกยังอีกอันนี้ค่ะเอ้ย สิปูมังทัวแล้วนี่กันังทัวโอ้ป้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งสิกินน,น,นี่นะเบื้องเนยังเหลืออยู่ช่อง,น,งน,นั่งเลยสิปูให้มันนในมัดซะอ่ออนเด้เนาะอ่อนดินงามพี่น้องเอ้ยบ่ยากใส่พุ่นได้ละปลูกบ่ยากใส่พุ่นได้เอ้ยเฮาเฮาอยู่ตะกี้หัน่นปลูกเลยหว่านไปเลยงามดินนะเพราะว่ามันเป็นดินที่เฮาเผาเลยดินทานดินดงพี่น้องเอ้ย อันนี้ฮะปลูกมังสวิัติคือการนอนนี่เนาะเลาวจะปูกหัวผักบัวบแบบบุรีมีหัวผักบัวบุมีหัวผักบัวซ้ำอยู่อยู่ตลาดมัก็บไปยากหน้าบุรีรัมย์ตลาดอ๋อบุรีคอยไปบุรตลาดกันบบบุรีคอยไปปีหนึ่งก็มีบัตรหนึ่งไปตลาดปีหนึ่งมีเธอหนึ่งไปตลาดดิโดยเต่ละมือได้ใช้ลักลักมันไปใส่พูดจะนั่งหันทำไมโอ้พูดสบายดีเด้อเท่านั่งเด้อ โดยบนพิมพ์ผ้าได้ห,น,หนังฮะพน,นังพี่น้องเอ้ยเป็นมาลินคนบ้านใกล้เฮือนเคียงยยนี่แหละป้าพาลูกกินข่าแล้วบ่เอื้ยสวยเพลินง่ายเลยกินแล้วกินล้วจีสบายดอกพูน,น้อยกบบอระโบดอพี่น้องเอ้ยเห็นแม่เห็นยังปลอนด์อ<ด>ะ้รบลอนด์อะไรปู่ปลบลอนด์ละบ่แม่ป้าพี่น้องเอ้ยปลอเปนเลย มาบ่หอดเดือนเนาะเครื่องปลูกของฟังทําเกิดบุญเลยเต็มบุญแล้วเช่นโดยเหมาะกับการถ่ายเพลงถ่ายนางได้พี่น้องเลยกระท่อมน้อยคอยหักนี่เนาะสองเพลงแล้วอยู่นี่นะนี่นี่อันนี้ก็กล้วยตานีพี่น้องเลยกี่ก็เขาปลูกเลยเอ้ยแม่นบุญเลยเนี่ยคนคุดไปน้ำแหนตัดน้ำเป็นป่ากล้วยเบุดเนาะเท่าวนนั่งเนาะ อันปลูกอันนั้นพี่น้องเลยปลูกมักค์ทัวแล้วปะอ้อนในดินนะพี่น้องเลยปลูกผักบัวหัวน่าคือสิงามเนาะโดยเดี๋ยวเดี๋ยวไปตลาดเลยซื้อซื้อมาให้เลยเอ้ยผักบัวเป็นธงที่เขากินนะเนาะมาแล้วผักบัวหัวเขาบรรนนกนะแบบบรรนนกเข้ามาขายนะแบบไรวะเขาเขาเขาเคยวัวในน้อยแดงผักบัวัวแมนได้ผักบัวหัวแดงใหญ่ บ่ไหนๆจะเคยซื้อมากินอันบ่เม็ดเนาะชนิดปลูกกันตังฮักแมนบ่แมนส่นกระปุกบันเนาะเข้ามาขายวันนี้ฮะบุก้าเขาไปเมืองหลดกระไรแมนบ่บ่ย่านได้ดอกบัวขาวเขาบ้านเขาไปกระเพยว่านในกระเพยจูนเมื่องวานในกระเพยส่นเมื่องผลกระเพยไปแปลงเม็ดเชนฮกไปเปลี่ยนเอาไปมาหันระหว่างเปลี่ยนแอลงพามันก่อนพามันตาย กันจิทิมปัจเจได้เนอะเอ้ยเนาะมันก็พาหากินอยู่โบแปงผัดมันแห้งโบไม่คีแล้วกันนะสิโบแปงแมนร่วมเบิร์ดหล้าจกปีเลยหลุดคันนี้ฮ่ะโอ้จีขาวจีปีเลยหลุดกันอว่าเพี้ยนอยู่แล้วเนาะอันคอยครับเพี้ยนอยู่พี่น้องเอ้ยคือว่าอะไรมือหนึ่งมือสองมือหนึ่งกับข้าเห็ดกระทบกระเทือนเพิ่นกะมันกับโบได้เฮิงเนาะเอ้ยเนาะเก่าเขาใหม่เฮาคือว่านี่แหละมือหนึ่งบ่ามีปัญญาชื่อ พอสิ้หูราคาอยู่บอกมือหนึ่งนี่ราคาเท่าไรเอ้ยจักเล่หามบูจักจั่งเ้าซื้อให้เขาตอนนอ่ะเท่าไรสามหมื่นบอกสามหมื่นบ่หรือสองหมื่นสามนี่แหละสองหมื่นห่านี่แหละประมาณนี่แหละลืมอะไพี่น้องเอ้ยแต่คันมือสองนี่ก็ประมาณสี่ห้าล้านนี่คือซีมี่ยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันก็คักได้เนะาะเจ้าซื้อนี่ก็มือสองบอ่หรือว่าจังไงบูจักจักมืออะไรแหละมือหลุดมือลายมมันบูจักมืออะไรมันบ่ มันน่ะนำบ่แล้วเนาะจ๊ะมันบ่มีฮอดเสื้อมันล่ะจักฮอดเสื้อหยังแต่โค่งห่างสายไฟก็ยังละนึงละนาดอยู่นะเนาะเอ้ยเนาะเฮาจักมันดีจักมันรุ่นตะกี้เนาะดอยว่าบงเองามอยู่พี่น้องเอ้ยจักมันบ่คักก็บ่ได้เด้เนาะเอ้ยเนาะเบงเอเพิ่นก็ยอมเอาพี่น้องเอ้ยฮะ พอขี่จะลดมือช้อนเขามือชามเขาเลยแหละมือหนึ่งกับบุ๊มีปัญญาซื้อมือหนึ่งบัดคือว่าแลไรเผื่อสิได้เนาะบุ๊มเนง่ายจะปัญหาเงินบัดแห่ใส่ข้าวเผื่อโดยสีแห่ไปใส่รถเผื่อสิบริกินข้าวไปแมนจะซื้อรถเก่าแค่แน่จะซื้อเท่าไรจะบอกล้านหนึ่งบทตอนน่ะโดยซื้อล้านหนึ่งพอได้ไปหาหุ่นยนางหาหน่อไม้ขายพี่น้อยพอได้ขี่จะต่อแตะแมนเลยไทรก่านยาง สกี้บุท่านมีรถคันนี้ในการย่างบ่เอ้ยย่างโอ้ส<า>แตเฮาเห็นเจ้ามือแรกเนาะมือนั่นน่ะผพราวเอารถดไปมือนั่นคือซีเมนเนาะได้เย่างในพี่น้องเลยประมาณสี่ลักพี่น้องให้คิดบึงประมาณสี่ลักนี่แหละจากบ้านบึงหวะเนาะเขตตีมบ้านบึงหวะหรือว่าเขตบ้านน้องพื้พี่น้องเลยไปดินจัดสรรบรรทัดอิงห้างนานะเอ้<ด>ยเนาะดเยเริ่มแลกแหกมานที่ว่าเห็นกับ เอื่ยเพิ่นเปิดไปคอน้าพี่นอ้องเอ่ยผู้น้อยนี่แล้วนี่แดดเดีด๋ยซีเลยเนาะเอ่ยเนาะโดยแดดแดดพี่นอ้องเอ้ยแดดมืดอนั้นหะเจ้าได้เงินจากพันมืาะนะเจ้าเมือ่อเจ้าคายนะสี่สิบสี่สิบโดยผู้นี้เป็นแสนสี่เนาะกับมือเขาวหายแสนหนึ่งโดยนี่เป็นแสนสี่ผ<ด>่านมือต่อมาคือสี่ได้หน่อยนี่จามผูอนั้นนะว่าเข่าเข่ามาอันเดียวเห็ดให้ผู้หูจักเจ้าร้ายขึ้นนะเนาะเอ่ยเนาะ,นะโดย มาเข้ามาบัดพี่น like ้องเอ้ยเล่าก็ได้โสดโอ้ยแม่งยังคือลายเห็ดตอมข่อยนี่มิ่มบ่บ่แมงจะแม่เพียงแมงกินหนักปลูกพังหอมป้อมบ่เกิดบ่เอ๋ยวานนะเจ้าค่ะบ่บอกบ่พังหอมป้อมนั่นเขาต้องแซ่ก้อนบ่หรือว่าจังใดพังหอมป้อมมันสิเกิดซ่าแน่เอ้ยซ่าเอ้ยเจ้าละกันวาดในบ้านนี่ยเราชีเอาเพื่องมาโป๊กโดยเอาเพื่องมาโป๊กหน่อยค่บุ้มี่เราหมดเนาะ บ่มนบ่มีพี่น้องเอ้ยมนงามก็คือว่าบ่เห็นเลยหวานก็ทั่วบ่เห็นมนงามตึยังยังทางหัวเต้าทานพุ่นเนาะเด้อให้มันแดดแล้วเพิ่นสิจูดพี่น้องทางพุ่นได้เฮ็ดหัวแล้วทางแม่นบ่เฮ็ดหัวก็สิได้ยามนี่แหละเนาะเดอจนบัดยามเขาปล่อยงัวแล้วบัดนี้เขาล้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ําเขาปล่อยงัวงัวก็ลายขึ้น้บดโดย แมนและเออไอเห็ดเอาโลดอะไรก็ได้ช่วงนี้ก็ยังเลี้ยงอยู่เนาะไม้นี่ฮะขึ้นจะมาอยู่พี่คือจะมีคนหาเนนี่เนาะเขากับฮะเก่าแล้วหาคือเก่าบ่แต่ละปีนี่ก้อนนี่ลายลายพี่น้องเอยก้อนนี่แล้วก็ก้อนนี่แน่ะทำบ่ได้ห่วงเลยพยายามหาแล้แมนนั่นแหละบ่แมนน่าไหมฮาปลูกพยายามแล้วก็นฮะอยู่กันได้แต่ยู่แล้วโอ้ทางพุ่นนะทางแล้วบ่ทางพุ่นนะทางแล้ว ว่าเจ้าอุ้มน้ำคลองและลงอดีเอาลงอีกบอกตัวใหญ่นะเอ้ยโอ้พันโดยโดยเครื่องปลูคลองฟังเริ่มเกิดอลไรพี่น้องเอ้ยทางให้มันแปลนเราก็เห็ดอะไพี่น้องเอ้ยตากรดราบเด็กกุบกระบอกใสเอ้อสาวว่าซีทนได้พี่น้องเอ้ยโอ้ยโบมีหัดกุบใสไปแล้วทีว่าแล้วตั้งแต่มาเนี่ยยังไม่ได้ไปใสมันบ่บ่ เราไม่ค่ะขายในบ้านในกระเพาะได้เบื่อเพราะไรขายอยู่ณาใหม่เริ่มทีมดเลยเน่โดยสื่อตมสื่อแกงค่ะคายยามเทียงนั่นเลยไปเฉาไปเามียังเน่แถมให้เพึ่นค่ะผู้ตอนเอาไปขายนะยานั่งบอกพักขยันียยานั่งพักคายยานั่งเนาะเบื้องไรพี่น้องดินนะงามขายแต่นามัยผัดผัดเพื่อแกงนั่น มือหนึ่งสีสาหาสัซิบได้ขันวันไปเทียบจะเป็นคลายน้อมยกับพี่น้องเลยแต่ว่าคันคนลายสาวติดกะสีได้น้อยน้อยเนาะเดิคนหัาหาน้อยในมิเตอร์ดอนนี่พี่น้องเลยหลายบาทนะโดยแต่บาทเมื่อวานเพื่อได้ขึ้นมาหาน้องยเนี่ยมันมีก้อนน้องไยเลยโดยโดย โบยากหาขาดก็ได้เนะาะเพราะว่าดินมันงามอยู่พี่น้องเลยมีแต่ว่าวานพักวานยางใสแปลงเล็กน้อยก็ว่านดแปลงเล็กน้อยก็ว่านได้แหละดินมันงามาแมนดินบอนอยูเตเกาค่ะมันเป็นดินแนนงงมนค่ะปลูกปลูกกับโบง,งามเลยเนาะ ว<โ>ันนี้ยังไข่ไก่หน้าพี่น้องเอ้ยไก่หน้าไก่ในแน่เป็นดินดำดำแมนเดี๋ยวเบิ่งเอาา้ยซาเพิ่นเห็ดแปลงพักพี่น้องเอ้ยเห็ดแปลงปลูกพักจังไรก็ฝากพ่อแม่เอฟซีเนี่ยเด้อเนาะเอ้ยอ้ายแม่ป้าพ่อลุงแม่เรือว่าพ่อที่อยู่เมืองนอกเรือว่าอยู่ไซก็แล้วแต่พี่น้องเอ้ยฝากให้กำลังใจเราแน่ ยาเพิ่นไกส่สู่ชีวิตนะพี่น้องเอ้ยค่าพคแแ้วเนะาะผัวมาเนาะเอะ้ยเนาะเอาโคมคือเกาบอใส่ตาหลดเห็ดตาหลดนะโคมคือเกามองมือก็มาพอมางเฮียนเลิะมาเแล้วแต่เลิกไว้เนาะวันนี้หันคือผัวอันไปเห็ดเวียก้วบัดมาเลยเอาลูกมาเลยบดะ ห่เาเมียหายชิยู่ทางพี่พี่น้องเอ้ยหาเห็ดเบี้ยป่าทางพี่เพิ่นก็เป็นกรรมกรแหอะพี่น้องเอ้ยแบกหามหรือว,ว่าอหีหยังจ้างหิวขูปูนภัยมีการมีงานก่อสร้างเพิ่นก็ไปแต่ถ้าว่าล่ายท่านนอก,ก็อยากให้เพิ่นไปเฝ้าหัวเฝ้าวสวนให้มันไกลเอืลยแล้วก็บ่อยากไปพี่น้องเอ้ยพออีกอย่างแล้วก็ยังมีภาระ,ะมีน้องมียังอยู่บ้านแล้วว่ะลูกกะเขาเฮี้ยนนู่นเลยนาะลูกผู้อันใหญ่เจ้าน่ะ โดยได้ไปเจอบผลอยู่บ่ไปผลเปฝาเป็นซน่มเลยเถอ่อก็เป็นปีช่องปีผลหรือจังไเฮัาไปฝากในห้องบริียเงินบ่เอ้บ่เออเสียแต่ค้าฮัาแรงเอกชันมาจต่บ้านนะโดยแล้วก็แล้วเลยเนาะโดยไปมีเงี้ยก็กินอยู่หันเหมือนบ่โดยแบบปื้มซอยยังก็อยู่ในหานเลยเมอนบ่แม่แม่ต่อไปอาจจะมีอาชีบเนาะ แบบาขว่าออกเฮียนจบก็มีเห pues um ็ดแบบตัดยิบอีกยังนี่แหละพี <h h <h ่น้องเลยโดยยังเฮียนบ่จบยังยังหลายปีู่ดอ่ะโดยเม่ท่านได้ไปมอทร์ยังอยู่ห้องปู่หาอย่เอาอดเอาแหละเนาะอดทนเอา่นว่าสีเฮียนจบ้องมอสรีเขาว่าเฮียนจบมัดทุกอย่างเปนยังนองกว่าแม่แหละ่นว่าสิเฮียนไปพอได้มีอาีิติดโตเนาะพอได้เลี้ยงแม่โดย เพราะมีงานมีการเฮ็ดบัดออกมาแล้วแม่นผู้มื่นนี่ถ้าว่าบ่เป็นหนังสือพี่น้องไปเฮ็ดหยังเพิ่นก็บ่เอาก็น่ะบ่ไปเฮ็ดงานแบกเครื่องแบกของก็ต้องได้เซ็นชื่อคักแน่เนาะเอ้ยเนาะตรงนี้ใบประวัติพี่น้องเอ้ยอยนักหลจะได้อันบ่เป็นหนังสือนี่จะได้เฮ็ดหางจากโรงงานจากโรงงานมืนเขาก็เอาแต่คนจบแม่นยังบ่ได้ก็ใบประกันม .4 เนาะโดยก็เพิ่นจังเอาพี่น้องเอ้ย คือหามเนาะแล้วๆบ่เป็นดอกข่าวห้องสาของงานเฮียนนามชื่อก็บ่จบแม่นแห่เฮื้อเฮียนห้องป้อหยังก็บ่หาบ่จ้ะน่ะป้อ3 3เนาะป้อ3ก็ยังบ่ได้ไปนะก็มันบ่มีแม่นก็ยังดีเอ้ยหลายบอนหลายหม่องหลายบอนนี่ว่าทุกยากกะบางคนก็บ่ได้เอาลูกเข้าหาเียนแล้วก็บ่เป็นเลยดเอื้อยก็ยังสู้ได้ได้ไปฝากลูกเข้าหาเียนแต่ละเดือนมาก็ยังได้จ่ายค่างเียนค่าปึ้มค่าสอเนาะ มันนี่เพันชเอาผู้น้อยนี่ไปฝากพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งคันอันพิมพ์าพนชิบไฮอันนาบ่าวา่าคือชบ่บไ้ดอกนาะพิมพเ์เานใหญ่เลยเยบไ้ดอกให่เฮาหได้ผผาเนะโลยแม่ชิบ่ได,ด้เวิกงให้นะอ่แม่นสิไปป้าไห้แลลวก็เสยไปไปแล้วก็ป้าไหวเขา้าอแต่น่งเผาเมื้อนึ่งพลงเฮียนเลี้ยงเด็กเลาวแต่เ่าเขาไปฝากตัวนั้ๆๆนมัๆๆนชิแพงเลยเนาะ อันไข่ที่ว่าอันไปพาห้องเฮียอันเสียแต่ละเดือนอันนี้ปีละเถื่ออัี้แนนบอกว่าตัวเขาไปฝากเรื่องเด็กนะฮันน่ะจะแพงได้เพราะว่าเพื่อนต้องดูแลบอร์ทุกอย่างอันนี้เชียปีนึงอนุบาลเนาะอันนี้เนาะโดยอนุบาลโดยโดยเขาห้องเฮียนรัดห้องเฮียนอันนั้นเสียปีหนึ่งอะไรก็แล้วอันนี้เดี๋ยวเชียอยู่ครูเดือนเสียมาจะใช้ตัวเดนแนนเลย ซาลายได้เรับแต่ละมือเนาะชีสาหัสิบพ да SO ี่น้องเอ้ยอะไรเอ้ยเพิ่นจังว่าต่อยอดไปหัวเอาปูใยญ่ให้มันเบิดเนืลยเนาะเขากินกะปัอมปูใหญ่เพิ่นสดซอยมาแล้วกะบบืนพี่น้องเอ้ยบนเจ้านี่แห้งอ่อนเนาะ เดี๋ยวขันเ้าไปตลาดก่อนเลยอ้เขาสีอันซื้อผักบัวคือจะว่ามาให้เพราะว่าเขาเห็นดองเขาปลูกยุ่ผักบัวเป็นปลูกคายผักบัวหัวน้อยๆเห็นไหมเด้อขมัดจุกไกวเด้อโอ้จุกซิพันเจ้าด้วยกับสีทามไม่ไพเลยพี่น้องเลยมาให้เพื่อนอ้ายเพื่อนปูเห็ดบอนให้ลูกเพื่อนนั่งอันนี้เพื่อนบุ้มีบอนนั่งกินข้าวกับยุหันพี่น้องเนาะนอนกับยุหัน หักช่วงนี้มดบ่ได้ขึ้นแล้วว่าเอ้ยบอ่อเจ้าล่ะเออของผนตื่นเนาะคนมาใหม่หมดกระชีธรมคือกันทะเละมาใช้่าซุ่มนี่ไอว่า <c oughs> <c oughs> เดี๋ยวนี้บ่ได้ขึ้นแล้วเนาะคันมันขึ้นก็เอาลินเอ้ย,อย,อย,อยหรือว่าน้ำมันเครื่องเก่าอนะใส่ตีนเนซามัน <c oughs> เอาใส่เอื้อยเลยเขามาเมือนี้หรือเอื้อยเด้อเรามีข่าวดีมาเหมาะให้เจ้าหรือเอื้อยซาเด้อเด้มือนี้เอื้อยซาได้หับข่าวดีเลยเนาะไปสั่งไปเอาข่าวดีนํากันข่าวดียังฮ่ามีแล้วเนาะข่าวดีมาบอกข่าวดีได้เมือนี้เนาะเอาพี่น้องเอ้ยคนขยันนี่ต้องได้หับข่าวดีเนาะประนางเนาะเอ้พี่น้องเอ้ยได้สีมอบข่าวดีให้เอื้อยซาก่อนโดยเอาเขาสีมอบ โดยนั่งตกได้เนาะเตียงแหงควยลงเล่งๆควยลงเล่งๆอยู่เตียงก็ได้พี่น้องเอ้ยเออมานั่งดีๆลูกโอ้ยจบงามแท้ลูกสาวข่อยโดยเอาซนเบามามื้อนี้มาเอาข่าวดีมาให้เด้อลูกเด้อพี่ฟังบ่ลูกข่าวดีอยากฟังั่นโดยเอาเฮามามื้อนี้กมีทางอ่าสาว สาวดาวันสิงคอนเออเด้อเพ็่นอยู่<ห>ทางภูเหลจากเมืองไซธานีคนครหลวงเวียงจันทร์เนาะบ้านนาล้อมภูเหลเพื่อนได้<อ>ฝากวัจัยเรือฝากเงินมาเอาเอ,เอจำนวนหกแสนกีบเด้อดเพื่อนมามอบให้ครอบครัวของเอือสาทีแรกเอือยเพื่อนให้เฮาอ่ามอบให้เจ้าสามแสนเลยซื้อเนอยู่แนวกินมาแต่ว่าน้องก็เห็นว่าเออมีในอยู่แนวกินแล้วเนาะ ก็เอาเงินจํานวนหกแสนนี้ไว้ใส่ายในจําเป็นในครอบครัวหรือว่าเอือยอยากซื้อแบบเอา้าตอนนี้มีเงินตอนนี้พ่อแบบสองโตหรือว่าสามโตก็ให้เอื่อยซื้อเอื่อยเด้อโดย,โดย,โดยอันที่ว่าซื้อแบ้ซื้องัวกะมันเป็นที่ว่า,ามันบดได 5, ไ่ได้ซูหายเอ้ยมีที่ออกแม่แพรพันเฮาเห็นดีน้าที่ว่าเอาื่อยซื้อสัตว์เลี้ยงหรือว่าสิ่งของต่าง สำหรับครอบครัวเอื้อยเฮาก็ดีใจที่ว่าเฮาได้ฮู้จักเด้อเอื้อยเด้อโดยเฮาสิมอบให้เจ้าจำนวน600,000เด้อเอื้อยเด้อโดยมอบให้เด้อซาจำนวน600,000พี่น้องเอ้ยลองนับเบงดูเอือยจ้า5 6โอ้มีใบ50แน่แล้วก็มีใบแสนนําอเงินเจ้าเงินอีลาอั่นะลูกเนาะเออไซื้อนมเด้ออันนันเด้อเ อะไรเอ่ยๆกันว่าโอ้ว่าอยากได้แบบอยากได้ยังหรือว่าอยากได้ยังก็แล้วแต่ที่ว oh, okay, so ่าจําเป็นในครอบครัวก็ให้ซื้อโลดเดอคือการไปกันมากก็คือว่าอะไรเอ่ยๆระมัดระวังแน่อันดีที่ว่าเขาพาเจ้าออกมาแต่บอนมันห่างไกลเนาะตะกีนี่มีหมูมานั่งหล่นน้ำนน้อยนักบ่บ่มีบ่มีช่ำเนาะอยูู่้เดียวอยู่กับลูกอะละเนาะทือว่ามาอยู่นี่ก็หักแพงกันพี่คือน้องอะไรเอ่ย โดยจึงได้กระฝากให้เจ้าขอบบุญขอบคุณทางสาวดาวันสิงคอนเร่พันยุบันนาล้อมเมืองไซธานีนครหลวงเวียงจันทร์เลยโดยก็เขาเขาบอกขอบใจเด้อสาวดาวันสาวดาวันขอให้จุกกระพาห่างกายแข็งแห้งเด้อความเจ็บอยากจะได้ความไครอยากจะมีปรสนาสิ่งใดก็ขอให้มงหมัดปัถนาเด้อนอนรับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตือนขอให้ได้เงินแสนเด้อ แดนมือมาให้แต่แก้วมันให้โโจกโลกนี่อย่ามาพานมันนี่อย่ามาตองเด้อสาวดูมาโคตรตุบเลยเหรอเนาะดอยแม่งเต็มดอยบ<ด>ารบามีกับขอให้อยู่ดีไม่แหง้งบารบามีสิเป็นปสะพานบุญห้กับขอให้สุขภาพร่างก,กายแข็งแห้งเด้อความเจ็บอย่าจะได้ความไข้อย่าจะมี ปาฏิาิชิงได้ก็ขอให้ได้มงหมัดปาฏนารเด้อขอให้หปังปังๆเด้อบาพมีเด้อโดยซาถูกขอให้บุญค้ำนำสู้เนาะขอให้สาวราดาเพื่อนได้บุญกุศลพี่น้องเอ้ยพบพอติสิ่งดีๆในครอบครัวเพื่อนเอ้ยสาเนาะ,านาะดได้หับแล้วพี่น้องเอ้ยจำนวนเงินหกแสนกีบเอาเมื่อลงเด้อลูกเออแมงกระล้าด้วย,ย,ยตบแมงอันนี้ได้พี่น้องเอเ้ยนะบ่แม่นตบเดวอื่นเนาะขาวกับป้าด้วยเด้อซันเด้อ เดี๋ยวให้เจ้าหาข่าวหาน้ำให้ลูกเต้ากินก่อนบุญอะเพิ่นเห็ดสวนต่อพี่น้องเอ้ยโดยสบายดีเดอ้อพิมพาโดยข้อไม้เนี่ยเลยพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้กะสิประมาณนี้เดอ้อเนาะบาพมีกะกราบขอบุญขอบคุณ,คณทางสาวดาวันสิงคอนพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่ทางพุ่นแหละเนาะเมืองไซธานีนครหลวงเวียงจันทร์พนแหละพี่น้องเอ้ย เพื่อนเป็นคนบ้านหน้าล้อมเนาะจึงใดก็ขอให้สาวดาวันพบพอ่อแต่สิ่งดีๆเดอ้อบุญได้สุขได้ทีประเสริฐพรได้ทีลำเลิศเนะาะขอจงเกิดแก่ครอบครัวาสาวดาวันเนาะแล้วก็เอฟซีเบาพามีสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ยฝากติตามช่องยูทู b e บวพามีซชนนลในเดอ้อพี่น้องเอ้ยแล้วก็ช่องสำหัหองกับเบวพามีสะพานบุญเนาะแล้วก็เฟซบ Facebook ุ๊กเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าเพจกะ พามีสัญลักษณ์พี่น้องเอ้ยเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาลาวก็ขึ้นเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ยสดซอยเพิ่นพอได้เพิ่นต่อย,ยอดพี่น้องเอ้ยได้เงินมาผู้ใหญ่กะหิคโมซื้อไม้ม่เห็ดทานหลังจากซื้อไม้เลยซื้อแบ่มาเลี้ยงพี่น้องเอ้ยหาปลูกพักปลูกยางมาบฮอดเดือนเนาะพี่น้องเนาะเริ่มคืบหนาแต่มามือแรกนะโฮะหกพี่น้องเอ้ยตอนนี้แปลแล้วเนาะจะได้ก็ฝาก เคตของเอื้อซาในเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอให้บุญค้ำนำสู้พ่อแม่พี่น้องแม่ป้าพ่อลุงสุขุสุขคนที่มาไหว้วางใจเบาพามีเป็นสะพานบุญให้เนาะโดยป้าสะพบพ่อลิปหนาพี่น้องสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดี